มนุษย์ทั้งโลกเสีย เสียโอกาสแล้วก็เสียรู้ธรรมชาติ เสียแรงที่พระศาสนายังอยู่แต่ก็ไม่ค่อยได้ศึกษาให้ให้เข้าถึงแก่นแท้ อย่างเงี้ย อ่ะแล้วเมื่อแม่ พอดีก็แม่ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลแม่ก็ไม่เคยแนะนำที่ที่จะหวังผลตอบแทนเออแล้วแม่ก็เลยว่าเอ้า ก็ไงอ่ะก็พาทำอย่างเงี้ย เผยแผ่ ที่เราเกิด เห็นประโยชน์แล้วว่าเราก็ส่งประโยชน์ท่าน แล้วผลที่เราส่งเผยแผ่คำสอนที่เรา ว่ามันเป็นประโยชน์จนเรามีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เห็นอะไรก็สงสารไปหมดไม่โกรธไม่โลภไม่หลงไม่ทีทีไม่ไม่ทิฏฐิไม่มานะตนไม่ว่าใครไม่ว่าพี่ว่าน้องที่เป็นแล้วก็มันเป็นเรื่องของเขาไม่ได้แก้ไขเพราะเขาไม่ได้พิจารณาเพราะเขาไม่ได้ เข้าถึงพระสัจธรรมจริงแต่เขาอยู่กับ มันโลกธรรมะอยู่กับพระศาสนาแต่เขาแต่ยังไม่รู้ความหมายคำสอนน่ะ เขาก็ก็เลยก็เป็นธรรมดามันทำไงได้ล่ะเพราะว่าจิตดวงมันทุกดวงมาจากธรรมชาติล้วนๆน่ะร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ใช่แล้วต้องต้องต่อมาพอพบพระสัจธรรมแล้วถึงจะมาจัดการไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ออกไปสิทีนี้ อ่ามาจัดการออกไปจัดการออกไปหมายถึงว่าไม่ต้องไปหนักเรื่องอามิสบูชา ไม่ต้องไปหนักจ้ะแล้วก็ผู้เป็นตัวแทนของพระศาสนาก็เหมือนกัน อ่าแล้วทุกวันนี้แม่ก็เห็นแต่อย่างนั้นแหละค่ะ สร้างอลังการสร้างมนุษย์จิตเป็นเป็นหลายหลายร้อยล้านสร้างเอาเอาทรัพยากรของโลกมาสร้าง เอาถ้ามีแล้วก็ไม่สร้างก็ได้นี่ก็ให้คนเข้าไปที่จุดเดียวก็ได้ แม่ก็เลยว่าเอ้าทำไมไม่มีคนมาเป็นผู้ตัวแทนพระศาสนาทำไมไม่สอนให้เขาสร้างจิตสร้างใจให้เขากำจัดจิตกำจัดจิตกำจัดจิตกำจัดใจที่มาจากธรรมชาติแนะนำให้เขา ปฏิบัติต่อใจ ปฏิบัติต่อ ต่อความ อนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะว่าทุกคนต้องตายไหม แนะนำให้เขารู้ความจริงว่ายังไงไม่มีใครไม่ตายนะให้เขารู้ความจริงว่าไม่มีใครตายแล้วแล้วจะไม่เกิดเนี่ย เนี่ยไม่ต้องให้ ไม่ต้องไปแนะนำ เรื่องสร้างนู่นสร้างนี่เป็นเงินเงินเงินมันก็เป็นอามิสบูชาไหมมันก็ช่วยชกช่วยยกระดับจิตไม่ได้ ก็ทำให้รู้แจ้งไม่ได้ทำให้รู้จริงไม่ได้ทำให้แต่เป็นบุญนะ เออสร้างไปสิสร้างปูชนียสถานถ้ามีแล้วก็ไม่ต้องสร้าง จะจะสร้างซ้ำสร้างซากทำไมสร้างให้เอาทรัพยากรของโลกเอาเงินเอาทองเอาทองคำอย่างนี้ไปทำอย่างเงี้ยอ่ะเอาทองคำรวบรวมมาเป็นเงินกี่ทองคำตั้งแต่บาทละสามร้อยสี่ร้อยบาทละห้าร้อยหกร้อยก็ยังจะสร้างอยู่นั่นแหละทองคำทองคำอ่า พระพุทธองค์ไม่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 ได้เน้นเลยว่าที่ท่านเป็นเจ้าของศาสนานะท่านมีแต่สอนให้ให้ให้สาวกที่ที่ที่เป็นสาวกของท่านแล้วเนี่ยที่รู้พระสัจธรรมจากท่านแล้วนี่ท่านให้มาสอนมนุษย์ให้ให้เขา แก้จิตแก้ใจให้เขาชำระจิตชำระใจให้เขาสร้างจิตสร้างใจให้เขาปฏิบัติต่อจิตต่อใจ ไม่ต้องไปเน้นเรื่องสร้าง ไม่ต้องให้เขามาสร้างนู่นสร้างนี่ไม่ต้องเขาเขาก็มัวแต่ไปหาเงินมาสร้างมัน เขาก็จะเอาเอาไปหาเงินก็ต้องใช้สติปัญญาหาแล้วทีนี้พอเอาเงินมาก็เอามาลงเอาก็ไปหามาอีกเอาพอพอที่นี่สร้างเสร็จเอาที่นั่นสร้างอีกแล้ว อ่ะที่นั่นสร้างจะสร้างสร้างมีแต่สร้างแล้วก็บอกแล้วก็มีแหละเรียรายบอกบุญทางโลกโซเชียลแล้วคนนั้นก็ขอมาคนนี้ก็ขอมาเอาทีนี้นิสัยมนุษย์เราอ่ะเพราะนิสัย ศรัทธาในศาสนาก็เลยสร้างสร้างอยู่นั่นแหละมันนี่มันก็เลยจิตมนุษย์ทั้งโลกก็อยู่แต่แค่บุญบุญมันบุญมันไม่ได้ตัดจิตตัดภพตัดชาตินะบุญมันไม่ได้ทำให้ กิเลสตายอ่ะบุญมันไม่ได้ทำให้ให้ ปัญญาเกิดอ่ะ เออบุญมันหนุนส่งให้มีผลตอบแทนก็คือความสบายสะดวกสบายสะดวกสบาย เนี่ยแต่แต่พอพอบุญมันอ่อนลงล่ะ เพราะมันบุญมันก็ตั้งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอ่ะเพราะเอาวัสดุของโลกทำอ่ะ วัสดุของโลกมันเป็นของเกิดขึ้นตั้งดับไปแล้วเอาไปทำบุญบุญก็เลยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปบุญทุกวันนี้มันถึงเกิดเกิดดับดับไง สุขไงสุขเกิดเกิดดับไม่ใช่เหรอทุกวันนี้สุขก็เกิดเกิดดับท่านถึงว่าสุขไม่เที่ยงเกิดขึ้นสุขไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เออทุกข์ก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเพราะอะไรเพราะมันทำสองอย่างไงก็ทำกุศลไว้ไง ไม่ต้องถึงบอกโอ้ไม่ต้องไปเน้นหรอก อยากจะให้ผู้ที่เป็นสืบสานต่อพระศาสนาผู้ที่เป็นสาวกผู้ที่มาถ่ายทอดดูแลพระศาสนาถวายพระองค์เนี่ยอยากให้เขาทุกคนระดม ช่วยชาวโลก ให้ให้เขาหนักไปทางสร้างจิตสร้างใจ ให้เขารู้ความจริงของการเกิดแก่เจ็บตายให้เขารู้ความจริงว่าร่างกายเขาเนี่ยมันมันประชุมกันแล้วมันเสื่อมนะ มันประชุมกันแล้วมัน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 หมดสภาพนะแล้วในที่สุดจิตออกไปนะแล้วในที่สุดจิตจิตกลับไปหาที่เกิดนะ อ่าแล้วแล้วเลือกเกิดไม่ได้ด้วยต้องไปเกิดตามกฎแห่งกรรมกฎแห่งการกระทำ แล้วทุกคนไปไปนรกซะมากกว่าบัดนี้เอาทีนี้เพราะตอนอยู่โลภอ่ะโลภจนหน้ามืดหน้าบอดอ่ะตายใจบอดนะ เออโลภโลภไม่โลภกับตัวโลภตัวตัณหาโลภไม่โลภก็นี่ไงบ้านเมืองเป็นอยู่เนี่ย ระสำระสาย หน้าด้านหน้าทนอยู่เนี่ย หน้าหนาอยู่เนี่ยทำแล้วก็บอกไม่ได้ทำเนี่ยก่อเรื่องแล้วก็บอกไม่ได้ก่อเรื่องไงยังก็เด็กน้อยอ่ะ นี่ไงตัวโลภนี่ไงตัวตัณหา นี่ไงตัวตัวตัวไม่ไม่ฟังทั้งทั้งที่จิตมนุษย์ทั้งโลกก็เป็นจิตที่ที่มาจากธรรมชาติแล้วก็พระองค์ก็ตรัสรู้ไว้ก็ไม่ได้บอกแต่ว่าเฉพาะพวกที่นับถือกูนะ ถึงจะทำได้ไม่ใช่ นี่ไงเราเห็นแล้วเราสมเพชไหมล่ะสมเพชเพื่อนร่วมโลกไหมล่ะ เออมันจะทำลาย จิตตัวเองพอดับไปไหนจะไปติดไปตกค้างอยู่นรกกี่ขุมกี่ขุมกว่าจะได้กลับมาใหม่ นี่นี่มันน่ากลัวไหมเพราะเพราะอะไรก็ไม่ได้ไม่แนะนำเรื่องปฏิบัติต่อใจมีแต่แต่ปฏิบัติต่อความสุข ฮะบุญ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 ก็มีความสุขจริงๆเพราะว่าบุญไหมไม่บุญก็คือความสุขไหม แล้วจะให้เขาเอาแต่ความสุขความสุขความสุขปลอมๆความสุขชั่วคราวความสุขเกิดเกิดเกิดขึ้นนั่งอยู่ต่อไปความสุขที่ไม่เที่ยงอ่ะความสุขที่จากจากบุญอามิสบูชาแล้วทำไมไม่เน้นให้เขาปฏิบัติปฏิบัติล่ะ ปฏิบัติต่อใจนะศีลห้าเอาให้ดีนะลูกหลานนะชาวโลกนะเน้นดีว่าพระพุทธศาสนาตัวแทนนะพุทธบริษัทสีเน้นตัวนี้ดีเพราะว่าสิทธิ์ของท่านมีอ่ะณตำแหน่งคนก็เชื่อเลยอ่ะเพราะตำแหน่งอ้อนี่ตำแหน่งนี่ว่าพุทธบริษัทสีนี่ว่าของพระกาสาวพัสนี่ว่าเออโอ้แต่นี้ก็เขาเขาก็ฟังอ่ะสิทำไมเขาจะไม่ฟังอ่ะ เพราะเพราะเครื่องหมายบอกอ่ะ เขาตั้งหน้าตั้งตาฟังอ่ะ แล้วตรงนี้มันมันมันไปยังไงหมดล่ะ แล้วมีแต่อุบาสิกาซึ่งเขาไม่ยอมรับอยู่แล้ว เพราะมันไม่มีในพระศาสนาอุบาสิกาโกนหัวแม่ชีเนี่ยมันไม่มี แล้วอุบาสิกาเองเขาก็ไม่ค่อยลงใจง่ายๆอยู่แล้วเพราะว่าจิตมันฝัง มันฝังกับกับพระควาผ้ากาสาวพัส กับคำคำว่าเป็นสาวก ถ้าอย่างนั้นมันก็ทำตามเรื่องนี้ แม่ก็เลยบ่นให้ลูกหลานฟังนะว่าอยากจะให้ โลกผู้สืบสานต่อพระศาสนาเนี่ยแนะนำมนุษย์ทั้งโลก ให้เน้นภาวนานะให้เน้นรู้อยู่กับจิตกับใจนะให้เน้นเน้นช่วยจิตช่วยใจตัวเองนะให้เน้นช่วยแก้จิตแก้ใจตัวเองนะ อ่าอ่าบอกไม่บอกบอกได้นะแต่ทำให้ไม่ได้นะเอ่อทำยังไงก็พยายามนะอย่าอย่าอย่าทำอะไรที่มันผิดผิดอย่าทำอะไรที่มันผิดศีลที่ข้องดเว้นและอย่าทำอะไรที่พระพุทธเจ้าสั่งว่าไม่ให้ทำก็ก็ให้งดให้ได้นะเอาให้ได้นะอืมอะไรพระพุทธเจ้าสอนให้ทำอะไรทำอันนั้นนะ พวกพวกมาบอกพุทธประสีมาบอกนี่ก็เพราะว่าเอามาจากท่านนั่นแหละ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติเฉพาะผู้ปฏิบัติผู้ออกบวชถึงจะปฏิบัติไม่ใช่อย่างนั้นพวกสาสาธุชนคนโลกก็ปฏิบัติใจมาแล้วมันก็จะก้าวฐานะมาเองพอมันก้าวฐานะแล้วมันจะเลื่อนเข้ามาเอง มันจะเลื่อนตำแหน่งมาเองเพราะว่าพระธรรมจะคอยดูทุกคนในโลกใบนี้ที่ฐานะของจิตเลื่อน เนี่ยพ่อแม่ก็เลยว่า น้อยใจว่า ผู้ผู้สานต่อพระศาสนาไม่ไม่ อืมไม่เน้นเรื่องว่าอย่าไปแนะอย่าไปบอกเรียอะไรเรียอะไรเรียอะไรเออะไรก็เรียอะไรเออะไรก็ทำบุญทำบุญเออะไรก็บอกบุญบอกบุญเออะไรก็สร้าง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  อืมอย่างนี้นะแม่ว่าเอา ยังทำไงได้แม่ก็เลยว่าลูกหลาน อืม ปฏิบัติใจนะเพราะเวลามัน มันเอาคืนไม่ได้อ่ะมันผ่านแล้วก็ผ่านไปแล้วจิตร่างกายนี้ก็ มันให้มันทรงตัวก็ไม่ได้ด้วย ให้มันอยู่ตัวก็ไม่ได้เหมือนกันจิตให้ร่างกายตัวนี้มึงอย่าเคลื่อนไหวนะเว้ย มึงต้องแข็งแรงอยู่สม่ำเสมอนะเว้ยมึงห้ามโทรมนะเว้ยมันห้ามไม่ได้เพราะพระองค์มาบอกแล้วว่าก้อนธาตุนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ไปก้อนธาตุนี้เป็นอนิจจังอ่ะท่านภาษาบาลีเรียกอนิจจังอ่ะแปรสภาพแปรสภาพเอออนิจจังอนิจจัง ทำความเข้าใจอนิจจังให้ให้ดีสิ ทรงตัดแล้วไม่คำไหนคำนั้นเลยเปี้ยเลย พอเป็นสภาพแล้วมีแรงไหมล่ะเดินจงกรมก็ไม่ไหวแล้วไม่มีแรง เนี่ยแล้วพอชราเป็นไงก็ต้องเขาเดี๋ยวก็ป่วยโรคป่วยนู่นป่วยนี่ไม่มีใครไม่ป่วยอ่ะก็ท่านบอกว่ามันจะป่วยอ่ะ แล้วท่านบอกในสุดมันจะมรณะอ่ะมันก็มรณะอ่ะ เนี่ยมีคำสอนสุดยอดมหาบุมหาบุมหาสุดยอดเลยมหาอภินิหารเลยมหา อืมจะเปิดเชื่ออะไรอ่ะที่จะช่วยมนุษย์ทั้งโลกได้เนี่ยคำสอนแค่เนี้ย อ่ะให้ให้เห็นอย่ายึดอย่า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 ปล่อยใจ อืมอย่าปล่อยกายอ่ะอย่ายึดจิตยึดกายอ่ะอย่ายึดใจยึดจิตอ่ะซ่อมนะซ่อมนะแก้นะอย่ายึดนะ ทั้งกายทั้งใจทั้งจิต อย่ายึด อืม แก้มัน วางมันแล้วก็ไม่ใช่วาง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 แบบต้องเอาสติปัญญามาคลี่คลาย อธิบายทำไมถึงให้วางร่างกายนี่เออเอาสติปัญญามาคลี่คลายแสดงเหตุว่าทำไมถึงต้องวางจิตใจเออทำไมถึงต้องวาง เอ่อ ความพอใจความไม่พอใจทั้งทั้งที่เรื่องดีทำไมถึงต้องวางเรื่องไม่ดีวางก็ไม่ว่าอะไรหรอกเรื่องเรื่องดียังให้วางเห็นไหมล่ะเรื่องดียังให้วางเพราะอะไรมันดีไม่จริงนี่หว่า เออมันดีไม่จริงอ่ะมันวางมัน เป็นแค่กำลังหนุนน่ะ นะถ้าถ้าถ้าวางอย่างนี้สิวางกิเลสอืมวางกิเลสวางเด็ดขาดเลยวางความโลภโกรธหลงเนี่ยวางความมืดวางความ หลงเนี่ยหลงโลกเนี่ยหลงอำนาจเนี่ยหลงตัณหาหลงที่จะเบียดเบียนที่จะเข่นฆ่าเนี่ยวางให้ได้สิอ่ะนั่นก็เป็นเป็นเป็นบุญตัวจริงแล้ววะนี่ เป็นเป็นที่จะออกจากธรรมชาติแล้วมันวางท่านเรียกกับจัดอ่ะท่านเรียกว่าชำระอ่ะท่านเรียกว่ากลับจิตนะ วางพวกนั้นต่างหากแล้วถึงจะได้เจอบุญจริงถึงจะถึงได้เจอของจริง จิตถึงจะได้ ออกจาก ธรรมชาติมายกระดับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตัวเหลือก็ยกระดับจิต ก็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 สอนประชาชนทั้งโลก